เดี๋ยววันนี้จะมาประเมินปลายปีน้องๆกัน มาดูกันว่าจะมีอะไรดีขึ้นบ้าง มีอะไรดีขึ้นจากปีที่แล้วบ้าง
ก็มีความรอบคอบมากขึ้นค่ะ ความผิดน้อยลง
ก็ได้คิดคอนเทนต์ใหม่ๆ มากขึ้นกว่าปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าปีนี้งานเยอะขึ้น
ตัดงานได้ดีขึ้นครับ เพราะว่าผมเก่ง
ก็น่าจะถ่ายดีขึ้นค่ะ ไม่รู้ว่าอุปกรณ์แพงเปล่า แต่ว่าไม่น่าใช่ค่ะ น่าจะเพราะหนูเก่ง
ดีทุกอย่างอะดีทุกที่ดีทุกวันอยู่แล้วผมอะถ้ามีแบบบอร์ดพนักงานดีเด่นต้องผมต้องอยู่แบบสุดพีระมิดอะยอดพีระมิดอะ
น้องๆดีขึ้นทุกคนแบบนี้ พี่ก็ต้องมีอะไรตอบแทนเป็นแรงส่งท้ายปี เอานี่ไปเลย ดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากจมูกข้าวญี่ปุ่น ดีน่ากาบ้าสีเขียว มีวิตามิน บี สิบสอง สูง ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ดีน่ากาบ้าสีฟ้า ทางเลือกสำหรับคน healthy บำรุงสมองและน้ำตาลน้อย ดื่มดีน่ากาบ้า ดีทุกที่ ดีทุกวัน ดีทุกเทศกาล ดีทุกคน
มันต้องมีแบบอย่างอื่นนะเปล่าโบอะไรนะโบอะไรนะ
แหมโบนัสก็ต้องมีอยู่แล้วแหม